ฮัลโหลว่าหนึ่งเรียกว่าสอง
เฮ้ยผมเอาไว้ไหนวะ
บนละ บนรถป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือก่อน
โอเคโอเคเนี่ย
ไหนผมทิ้งไว้ไหนวะ
เดี๋ยว
ทีมนั้นไม่ส่งมา
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่มหนึ่งมสองมหนึ่งมสอง
มีมันเดย์สิงทลา เฮง เสือเท่าลิขิตมะปาง
ตามเราเปลี่ยนตามเราเปลี่ยน
มีทีมอะไรมาใหม่วะหมูบิน
ขออนุญาตปิดเสียงเพื่อนใน
บีทีมา
Discord นึง
ส่ง
ได้เลยได้เลย
มันเปิดไมค์ในเกมยังไงอะ
อุ้ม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 ได้อุ้มได้เปล่าวะไหนไหนลองดูดิกด V กด V เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ไม่เอาพี่เอาผมลงไปเอาผมลงไปไม่เอา
ภาพมันกากจังวะ
ไอ้เหี้ยไม่เอาปล่อยกู
ลาก่อนน้องชาย
พี่ ไอ้เหี้ย
จับโยนลงน้ำหมดเลยไอ้เหี้ย
ลอยน้ำตัวต้นอุป่องลอยน้ำอยู่
ไอ้ไอ้มืออื่นแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถแม่งรถโลรถโยนอย่างไกลอ่ะ
ไอ้อย่างแบนนี่เหี้ยนะ ไอ้ทำไรอ่ะ อย่า โอ้มีอะไรแค่นี้เพื่อน
ให้จับกันไอ้เหี้ย พี่โยมาพี่โยมาผมรับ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 เหมือนเราไปเล่นบอลอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไหวว่ะไอ้สัตว์มันไหว ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
เออมันลากไปไหนเนี่ยหายแล้ววุฒ
ไอ้เหี้ยโซล่าโซล่า เหี้ย
เอาลากกับมึงได้ด้วย
เหี้ย เอาแกะไงอ่ะเอา
กูอุ้มมึงนะ
ไอ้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  ไอ้ไอ้เนี่ย
เกมมันให้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้ว
เออแบบจะลอยเต้นเดี๋ยวกูอธิบายความทีเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ไอ้ขับรถเป็นปะเนี่ยไอ้ไอ้กูตายไอ้ไอ้
เอ้า ตายกันอ่ะ
เฮ้ย
กูตาย
เฮ้ยรถรถมันเดินหน้าได้อย่างเดียวถอยหลังไม่ได้เอามันต้องเปลี่ยน
พี่
กด
เกียร์
ใช่ใช่
พี่ตายพี่ตายเหรอ
กูอยู่ข้างเต็นท์ไอ้เหี้ยชุบกูก่อน
A few moments later.
เอ้า
มีงูด้วยเหรอ
มีมีมี นี่ไงไม่ไม่เหมือนงูเลยไอ้เหี้ยเชื่อไหม
ไหนอะ
เนี่ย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 
ยังไม่เห็น
ไหนงูวะ
ที่กูชี้อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยโดนแล้วไอ้เหี้ย
งูอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮียอะไรไง
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
มีคนตายไอ้เหี้ยเต้ไอ้เต้โดนงูฉกไอ้เต้โดนงูฉก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยงูงูงู
เต้เต้ช่วยเพื่อน เออกด F เหรอจึ๊กเรียบร้อยเสร็จละ เฮ้ยทำไมไอ้เต้ไม่มีเสียงวะ
ทำไงอะทีเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยหมีมาหมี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 
แป๊บนึงแป๊บนึงดิจะไปอย่างเดียวเลยไอ้เชี่ยแล้วคนที่ยังไม่ขึ้นอ่ะ
วิ่งมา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 กู ไปแล้วกูไปแล้ววิ่งกูไปแล้ว
มันวิ่งตามมาอยู่หรือเปล่าเลยพี่
ไอ้ตรงนี้อะไรยาก
รออะไรรออะไร
กูฉีดยาวอ่ะช่วยอะไรวะอุ้ยแก้พิษฉีดยาแก้พิษ
อันนี้คือเฮียอะไร อันนี้คือเฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขอด้วยขอด้วยพี่ขอด้วยขอด้วย
เฮ้ยนายากพิษนายากพิษไหน
เนี่ยอันนี้ไปด้วยอะหมุดอะหมุดอะอันนี้หมุดอะ
ไหนไหน
เออ
ไม่พี่ยาแก้พิษเมื่อกี้อยู่ไหนหมดแล้วเหรอ
ผมเออพี่ใช้ไปแล้ว
อันนี้ไม่ต้องวางข้างหน้าหรอวะ
เพราะว่าพี่
ไอ้เต้ฉีดอยู่แล้ว
เนี่ยมันต้องใช้หมุด
เฮียไหนอะ
ใช่ไหมแล้วก็เหียบปะ
อะเนี่ยหมุดอะหมุดเก็บไหนได้วะ หมุดเอาไว้แบบถ้าไม่มีต้นไม้ใช้หมุดได้
บน บนบนหลังคารถอะเก็บได้ปะ
หมุดดึง
เออไอ้ยางสำรองยางสำรอง
เครื่องน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง
ไม่
เฮ้ยได้ได้ได้ ขวาขวา
ถอยถอยมาพี่ถอยมาเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถอยให้มันติดทำไมล่ะไอ้หวย
แล้วไปไหนเนี่ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยใส่เกียร์ผิดกูใส่เกียร์ผิด
ต้องเลี้ยวขวาพี่
พี่แบงนี้แบงนี้นี่เนี่ยเนี่ย
ไป
ใครถือรีโมทพี่ดึงให้หน่อย
พี่เองพี่เอง
โอเค พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาตรงมาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลย
ไปไหนอะ
ตรงลงมาลงมานี้พี่ลงมานี้ลงมานี้
ขวาละ
ไม่ไม่พี่ถอยมาถอยมาถอยมาให้มันให้ให้มันให้ ให้ล้อซ้ายมือมันอยู่ตรงนี้ให้ล้อพี่มันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหนวะ
เนี่ยเออเออเออเนี่ยเนี่ยล้อล้อซ้ายล้อขวาเนี่ย
โอเค
ติดแล้วรถติดแล้ว
แล้วก็มาเลย
รถมันหมุนล้อหน้าเลย
โอ้ย
เฮียอยู่ก็เบิ้ลดิเฮีย
อุ้ยโทษโทษรถแรงรถแรงโทษโทษโทษ
พี่เร็ว
ไอ้เหี้ยรถไม่งหลอนจริงมาแล้วตรงมาเลยพี่ตรงมาเลย
รอรอไม่ตรงนี่หว่า
กูเห็นทางแล้วกูเห็นไกลแล้วกูเห็นไกลแล้ว
เฮ้ยรถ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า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 
ไปได้ไปได้
โอ้ยโอ้ย
เอาดิ
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาดิ
อุ้ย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 
กูคล่องกูคล่องไอ้สัตว์เอากูคล่องเอาดิ
เออ เออ
ทางก็จะกระจายหมด
เอ้
อืม
ย
ต้องต้องใช้ไม้ตรงนี้ใช้ไม้
อันนี้ใช้ต้องต้องใช้ไม้อีก
เอาเอ้ยเอาสลิงลากขึ้นไปได้ปะ
พี่ผมมาละ
ชันเกินชันเกิน
ใช่ไหมหรอ
ต้องถอยปะ
เฮ้ยดึงดึงได้ดึงได้พี่เอาไปติดต้นไม้แล้วรีโมทอยู่ในรถอะ ไอเต้ไปไหนวะ ไปตายใต้ท้องรถเปล่า
ใครไปอยู่บนนั้นวะนะพี่ ขาหัก ไอ้สูงดี พอยังพี่ พี่ใส่เกียร์จอดหรือยังเนี่ย
เอาเลยเต้ไปไหนอ่ะ
นั่นดิ เต้
เต้
อุ้ยรถแมคโครเว้ย
วู้ มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไปพี่เต้อยู่ข้างล่างพี่พี่เต้อยู่ข้างล่างพี่เต้อยู่ข้างล่างพี่
ไอ้เหี้ยไม่ขับรถไล่สัตว์วิ่งอย่างเดียว
รถแมคโครเว้ย รถแมคโครคันเบลเลอร์เลยเราไม่ขี่แมคโครอะ
เหี้ยไปขี่ได้ไหนอะ
เดี๋ยวพอแล้วนะพี่ไปขับไป
เออระวังตกผ่าเนอะ
หาทางเต้
เฮ้ยระวังตกน้ำผ่าเว้ย
เฮ้ยลื่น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 
เบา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 
ไปขวาพี่
ไปขวาไปขวา
อย่าลงไปหลุมแมคโครนะมันหมดนะ
ไอ้เหี้ยมันบังคับให้ลงไปตรงนี้ป่ะวะไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยดิฟว่ะดิฟว่ะดิฟว่ะ
สวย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 ดีดีดี
พี่เต้พวกผมหาพี่อยู่
ข้างล่างมีมี มี ขึ้นเกียร์ไงวะ
อันอันนี้ท่าอะไรอ่ะพี่
มา ไม่รู้ว่าแบบแสกกลางแสกกลางแบบ อ่าเนี่ยพี่เกี่ยวได้โอเค แล้วก็นั่นดึงขึ้นมา
ไปสองอันแล้วว่ะ
มีสองอันที่แกโยนตกลงไปข้างล่างอ่ะพี่
อ๋อ
คนน่ะทำไมไม่ได้
หลุด หลุดหลุด
ทำไมอ่ะ
หลุดมันหลุดรถ
เอาพี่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 เฮียอะไรเนี่ย
รถ รถไล่ เย็ดแบร์รถไล่โอเค
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เอาไว้ไหม
ไว้ไว้โอเค
โอเค
พอพอปล่อยหมดเลย ขึ้นรถทุกคน มีอะไรใช้บ้างวะ มีอะไรฟาร์มไหมเนี่ย
คืออะไร
อุ้ยขอน นี่ไงขอน
นี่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 
มันมีมันมีประโยชน์อะไรวะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
นั่นดิ
ไปรถติดลม พวกรถติดลมอ่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยมีงูด้วย
เปลี่ยนยางไหมเปลี่ยนยางไหม
อ๋อมันชุบเพื่อนตรงนี้ได้ตรงหลุมศพอะ
ใช่หรอ
A few moments later.
เฮ้ยหัวร้อนแล้วดูดิมันนิ่งเนี่ยมันนิ่งเลยเฮียมันสุกแล้วดิ้นดิ้น
ขับรถไป
มันมันนิ่งแล้วมันตายแล้วน่ะ
ดิ้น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 
ขับรถไป
ไอ้ไอ้ไอ้ลอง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  ไอ้ลองไอ้ลองไอ้ลอง
ลอง
กระจกไอ้กระจกกระจก
เยอะยังไม่ได้ว่ะมันต้องยกว่ะมันต้องมีที่ยกว่ะมีที่ยกรถว่ะ ยกรถดิ
พี่ยกรถ
ไอ้เหี้ย
เดือดร้อน
พี่ยกรถอยู่ไหนวะ
ไอ้โอ้ย
เมื่อกี้ใครถือวะ
ไอ้เหี้ยงู
อุ้ยไอ้พี่เต็มตัวไอ้พี่เต็มตัว
อ่าถืออยู่วะ ยกรถดิยกรถดิ
ไอ้ที่นั่น กูม่วงกูม่วงกูม่วงแล้ว
มึงเอามายกรถดิ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันอุ้มกูมันอุ้มกู
แล้วใครไปเอางูมาใกล้ๆวะ
กูตายเหี้ยกูตายกูตาย
เอาไอ้เหี้ยเออดีดีดี
มึง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย work work
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ต้องลงไงวะ
อุ้ยมันต้องเหินว่ะต้องเหินว่ะ
เชี่ย
ดูฝีมือกู
เอาอ่ะ
มันมันให้เหินว่ะ
เฮ้ยมันต้องเก็บเฮ้ยมันต้องเก็บอันนี้กันมาเอาเอาเกียร์กันมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอากูเอากูขึ้นก่อนอย่าพึ่งเหิน
อะไรอ่ะ
แล้วกูจะข้ามยังไงพวกกู
เอ้ยเด็กกู ลืมเออมา ไปพี่ไป
ดวงหมดดูตรง ดูตรงแล้วละ ดูตรงแล้วละ
โอ๊ย
เฮ้ยพี่ฉันพี่จะเบรกทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยปันปัน
ทัน
ว่าแล้ว
ทันทันทัน
ปัน
กูยัง
ทัน
ปันปัน
อยู่
ทัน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 
อะไรพังวะ
รถกูพังหมดไอ้เหี้ย
ไอ้กูจะใส่เกียร์สามมาใส่ไม่เข้า
โอเคจอดก่อนจอดก่อนดูดูดิดูดิรถรถมีความเสียหายจอดก่อน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ความเสียหาย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ย
เอาพี่
ไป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 
เหี้ย
หมีหมี
พี่รอกูด้วยดิ
หมี หมี
ประตูหายประตูหายประตูหาย
รอกูด้วย
ไปกูไม่ร้อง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 กูไม่ไปไม่ร้องไม่ร้องไปแล้ว
รอกูด้วย
ลาก่อนเพื่อนลาก่อน
เฮ้ยรอก่อนเลยจอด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 ก่อนเลย
รอกูเลย
ประตูหาย
เหี้ย
รอด้วย
เอ้ยประตูหายประตูหายเอ้ยผีมา
เหี้ยมาแล้ว
อุ้ยหมีมาแล้วล้อหมีไปทางอื่นไอเต้ล้อหมีไปทางอื่นไอเต้ย้ายไป
หมีมัน
มันอย่างเงี้ยแหละมันตามกู
ที่รถ
ไป
เอาอะไรของพี่เนี่ยทำไมมัน
เฮ้ยเฮ้ย เราไปรถเราเราไปทางอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว กูไปก่อน
เออมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
ไปข้างนอก
ไม่มันไล่กู
ประตูกับประตู
ไปแล้วเหรอ
กูหาย
อยู่ไหนอะ
มันไล่กูมันไล่กูมันไล่กูมันตีกู
หาย
มันตีกูเย็ดแม่มันตีกู
เอาผมเอาเอารถคันนี้ไปก่อนนะพี่
อ้อมมาได้ไหมต้นไม้
เอาเอามาได้ยังเป็นต้นป่ามันเป็นป่า
ถอยไม่ได้
ซ้ายหน่อยเอ้ยซ้ายซ้าย ข้ามขึ้นขึ้นเหยียบแล้วตรงซ้ายหน่อย
พี่ไม้ไม้มันหลุดพี่
อ่ะ
ไม้มันหลุดไปเลยอะ
เฮ้ยไอ้
โอ้ย
เชียมีวันล้อด้วย
เก๋เก๋ตรงมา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 
ไปนะ
อ่าตรงตรงตรงไปซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายหักหักเออเออเออ
ไปนะพี่ โอเค
ไอ้ที่เดี๋ยวต้องข้ามมันไปได้ก่อนเหรอ เออแค่ไปปะวะ
คิดไปปะ
ชิดชิดชิดไปพี่
แค่ไป
อันนี้อันนี้พอดีเลย
หลุดหลุดไอ้ทำไม่ได้ต้องต้องต้องแข่งมาทางนี้หน่อย เอาไอ้เหี้ยกดไปกดอีกอัน ได้ปะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอเค
เฮ้ยสะไอ้สะ
กว้างหน่อยไหม
เอาเอาไปทางซ้ายหน่อยเอาไปทางขวาขวาน้องอ่ะ เราวางใหม่ก่อนนะ รอเอ้ยรอรอ
โอ้ย
มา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 
พอดีเป๊ะอะรอบเนี้ย
ได้ปะไปเลยไปเลยได้ปะ
มาเลยมาเลยมาเลย
มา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 
โอเคโอเค
เฮ้ยซ้ายหน่อยซ้ายหักซ้ายไปหักซ้ายไปเฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วเฮ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้คว้าสลิงมาไอ้คว้าสลิงมา ไอ้ยังไปผูกตัวตัวมาตีเอาตัวไหนตัวนั้น เฮียแล้ว
เฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยรถคันเนี้ย
นี่มือเฮียนะ
ไอ้ไอ้เฮียแล้วจะเอาจะเอารีโมทไงอะ
มีรีโมทปะ ต้องถอยต้องถอยปะต้องถอยปะ
ต้องหน่อยต้องหน่อยพี่
เออ เอ้ยใช้สลิงดึงได้นะ
ถอยไม่ได้ละติดลมทั้งคู่เลย
โอ้ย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 
ติดลมสองล้อเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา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 เออ
ได้อยู่
เออไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้ไหม
เฮีย
เออ
สลิงทีเดียวจบโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะพี่ดึงก่อน กดกดปลดล็อกให้หน่อยปลดล็อกให้หน่อย
ไม่กดไม่กด กดล็อก
ไอ้เฮียเต้ไปไหนวะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
มึงไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
มามามาดึงเลย
พี่กูไปไหนแล้ววะเนี่ย
ดึงเลยดึงเลย
อยู่ไหนอะน่ะ
ไอ้ที่ติดต้นไม้ต้นหน้าเหรอ ติดปะ
เลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ไหม
Let's go เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 วัยรุ่นใจเย็น ไปด้วยไปด้วย
แต่ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเดินขึ้นเดินขึ้นได้
คือเพื่อนพี่เพื่อนพี่เขาไม่ขึ้นรถเขาเดินเอาแล้วนะพี่ยังขึ้นรถอยู่
นี่เต้กลายเป็นเกมเดินเข่าไปแล้ว เอ้ยค่อยๆไหลไป
ตกหัก
เพื่อนพี่ตาย
เกมหนึ่งอ่ะ
กู
แล้ว
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เนี่ย
กูว่าแล้วกูว่าเลย
เอ้ยหายหน่อย
โอเค
ขวาขวาหักสุดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรถพังหมดเลยรถพังหมดเลยเฮ้ย
โอ้ยที่หลังคาร่วงไอ้สัตว์หลังคา
อะไรอ่ะ
อุ้ยยางยางยาง
ร่วงหลังคาร่วง
ชนอะไรอ่ะ
ยางรั่ว
ไอ้ทำไมยางมาอยู่เนี่ยหนึ่งเนี่ย
มากเลย
อุ้ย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 
โอ้ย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 โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 ้
โอ
ไอ้เหี้ยเจ๊
ดึงชิดดึงดึงก็ชนเลยดึงก็แรงเลยชนต้นไม้ไปแล้วเฮียไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ checkpoint อยู่ไกลด้วยมึง
หายตัวนี้ต่อ
ผมไม่ขับแล้วอยู่ผมกลัวผมไม่ขับ
มา ตายกูขับบ้างละ
เอาเอาเลยพี่
ถอยกันไหนถอยกัน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แรงเหี้ยอะไรวะนะ ตายเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไร
กวางกวางกัน
เฮ้ย
เนี่ยทำไมมันกิ้งมาทำไมมันกิ้งมา
เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรคืออืดแล้วเหรอ
ทำไมมันกิ้งมาอย่างเงี้ย
ไอ้ที่แบกวาง
ทำไมมันกิ้งมาอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อยากดูไหมกูมา
ไม่อย่ามาขิดกูดู
มันมันกิ้งมาอะไรอะ
หมีหมีหมี
เฮ้ย
กูรู้แล้วทำไม
ไอ้หมี
เฮ้ยเฮ้ย
หมี
กูรู้แล้ว
พี่
หมี
กูรู้แล้วทำไม
หมี อ้าอย่ารอไปที่รถไอ้เหี้ยอย่ารอไปที่รถไอ้มันค่อยมาขิดกู
อย่าลองที่รถที่อะไรมันฆ่ามึง ดูดเร็ว
กูดีลงน้ำได้สัตว์อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยไปอยู่ตรงนู้นเฉยเลย
กูโดดลงน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยรถมันเนี่ยตรงรถอ่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเออ
โค้งรถเหรอพี่
เราไม่ได้เอาไฟจีไงไอ้ที่มึงเอาจีกูไว้ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
มึงเอามึงเอาค้อนมาดิ ถือไปทำห่าอะไรวะ
กูโยนไปนะกูโยนไปนะ
เฮ้ยมึงลงอยู่ใต้น้ำดิแล้วฟังเพื่อนพูดกันอะ
<laughs> กูกูกูโยนไปนะกูโยนไปนะ
แล้วเสียงแล้วเสียงใต้น้ำเสียงใต้น้ำโคตรปั่นอ่ะ
เนี่ย
กูเพียบเอ้ย
พี่ไม่ต้อง
เสียงโคตรเท่อะ
คุณไม่ต้องฟัง
ไอ้คอนจมน้ำไอ้สัตว์ คอนอยู่ไหนอะ ไอ้เหี้ยคอนเฟี้ยงลงน้ำแล้วหายไปเลย
มันทำมันต้องทำไงอะ ทุบอ่ะ
เออ
อ่ะ
ถามต้องถาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหน่ง
มันต้องใช้อะไรอะแผ่นเหล็กเศษเหล็ก
ไอ้โครง ไม่ใช่ไอ้โครงรถนี่มันต้องใช้ไอ้ไฟจีที่มึงเอาจีกูไว้
ทำไมมัน
ที่ยังไม่ถึงเลย อ้าเรากูด้วย ไว้ไอ้เหี้ยมันมีทางแคบอยู่นะระวังนะ เพราะทางข้างหน้ามึงนั่นแหละ ชิดขวาไว้
แต่แกขับอย่างเซียนเลยนะ
ชิดขวาไว้เอาสลิงผูกก่อนไหมเพื่อน
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครทำเตาปิ้งตกเปล่า
เบาได้เบาพี่ เย็ดเข้
โอ๊ย
เป็นเหี้ยหลุดโคกเลย
โอ๊ยไอ้เบรก spacebar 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 เดี๋ยวกูดึงอันนี้ไปคล้องก่อน
หลุดจัดไอ้เหี้ย วัวเป็นควายเลย
ตูนตูนเป็นควายเลย
อุ้ยเชี่ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันติดอะไรวะ
พี่ เฮียอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
เอ้ย
ตรงนี้ผูกไว้กันนี่เดี๋ยวร่วงไอ้สัส
ใครใครใครมีใครมีเหล็ก
รถเหลือแต่โค้งไม่มีราคาแล้ว
ใครมีเหล็กบ้างอ่ะ
ไม่มีแล้วที่ต้องไป
กูซ่อมไม่ได้อ่ะกูเหล็กเหล็กในตัวหมดอ่ะ
เออรถจะพังรถจะพังรถจะพัง
ใครซ่อมรถได้บ้างรถซ่อมไม่ได้
ไม่ได้เหล็กเหล็กมันใช้รวมกัน
เหล็กในตัวหมด
ไม่มีใครไม่มีใครซ่อมได้แล้วอ่ะพี่ ถ้าพังคือ
อันนี้ขึ้นหักหักซ้ายสุดเลยเกียร์หนึ่งเหยียบสุดเหยียบสุด
หักซ้ายที่อะไร ขวากู
เออขวาขวา เต้เต้
เออรถไล่รถไล่
เยสไอ้เหี้ยขับ เอฟ วัน เก่งไหมครับ
ไหนไหนซ้ายขวาว่าไง
ขวาขวามาขวามา มึงระวังนะ
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมที่กับระเบิดอ่ะ
เฮ้ยแต่ซ้ายก็น่าไปนะเว้ย
มึงมึงระวังนะไอ้เต้มึงระวังนะกูเตือนมึงแล้วนะ checkpoint ใหม่นะ
Whoa, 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 hey, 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 hey.
ไอ้เต้ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูแตกไอ้เหี้ยกูแตกไอ้สัส
เทียบไปทางซ้ายมันคือนี่เว้ย
เดี๋ยวกลับ
มันคือขึ้น
กลับระเบิดอั
แกไม่รอดแน่
นต่อไปพวกพี่ชุบผมนะ
เออเนี่ย อันนี้คือมันไปไม่ได้นี่
ผม พวกพี่มีที่ชุบใช่ไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยกลับกลับนี่ว่ะ
ไอ้วุฒ มันตกขึ้นไปละเฮ้ย
เอา เอาเหี้ย
เกือบตาย
พี่ชุบผมดี
เอ๊ะผักผักผัก
ทำไงให้รอดจากกับระเบิดวะ
โอเค
ยายา
ไม่เมื่อกี้ก็ตายไปแล้วไง
หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้โอ้ย
มีมี
โอ้ยไอ้เหี้ยกู
Seventy-five years later.
ไม้โคตรสั่นน่ากลัวมาก
อุ้ย
อุ้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
นกกระดก เย้เย้กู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 อีกแล้วกูโดนเหยียบไอ้เหี้ยกู
ไอ้มาทำ
กูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
กูอีกแล้ว
แล้วแล้วเหมือนชุบไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวนะ
แล้วใคร
ไอ้เหี้ยอะไรเข็มสุดท้าย
แล้วใครเขาให้ไปยืนหน้ารถวะ
เฮ้ยพี่ผมชุบไม่ได้แล้วเนี่ย
ไอ้เต้ชุบกูเลย
มันจะยืนหน้ารถทำไม
เอ้ยเอาอ๋อเอากูลุกได้แล้วเอา อ๋อกู
เอาไอ้เหี้ยนี่
แกเจ็บแกเจ็บแกเจ็บ
ออกไว้อะ แค่เก็บเฉยเลย
ไอ้เต้เต้เต้ไม่เอาเต้ไม่เอากูขี้เกียจโอ้ยเออไม่เอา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 ไอ้เต้ไม่เอา
เอาเลยพี่ใครไม่ระเบิดผมโชว์นะ ผมบอกแค่นั้นแหละ
ไปเลยไปเลย
ไอ้เต้ไม่เอาไอ้เต้ไม่เอาไอ้เต้เต้เต้ไม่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 
เฮ้ยมึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นของตรงนู้นปะมึงเห็นของตรงนู้นปะ
ไม่ ไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เอา
มึงเห็นของปะ
ไม่เอาไม่เอา
กระโดดเอาดิ
ไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เอา
เฮ้ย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 เรียบร้อย
อ้าว
What What
Two thousand years later.
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นวะ
เหี้ย
ผมจะผมจะเอาไม้ไปเสริมแก่ง พอยกขึ้นมาแม่งระเบิด
โดนอะไรวะ
ไม่ไอ้ไม้ที่ทับระเบิดไว้
โดนอะไรวะ
ไอ้ผมยกผมยกไม้ที่ทับระเบิดไว้แม่งระเบิดเลย
อ๋อ
ไม้ไม่สวยจัด เราจะต้องผ่านแบบวันนี้ เปล่าวะ
ไปพี่ไปอีก ไปอีกนิดนึง
เย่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 ไอ้เหี้ย save ไม่ทันนะเว้ย
ข้างหน้าข้างหน้าใครยังไม่ได้ขับรถมาขับแล้วพี่โคตรสนุกอ่ะผมดูละ
อะไรวะ
เออมีใครไปกระโดดเอาของไหม ปากหัว
เฮ้ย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 
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขับอย่างเดียวเลยวะ
อะไรวะ <coughs> โอ้
จะซ่อมรถเนี่ยไอ้เหี้ย
โห
โหเยี่ยมรู้นะดูโอ้โห
ปล่อยเกียร์ว่างกันแหละ
อยากขับไหมพี่ อยากขับไหมพี่ไอ้
พี่ไม่เสี่ยงดีกว่า
สามสองหนึ่ง
ไป
ดูแค่นี้ก็สนุกละ
อุ้ย
หมดเลยรถ พอพอจอดจอดจอดซ่อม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 
ยี่ผ่านแล้ว
ซ่อมซ่อมให้ไวเลยซ่อมให้ไวเลย
อยู่ใครวะเนี่ย
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กินเบอร์เกอร์ไหมพี่
กินเบอร์เกอร์เปล่า
มันเกิดอะไรวะ
แข็งแรงวะไม่เท่วะ
คุณกินเบอร์เกอร์ก่อนก่อนมาให้แล้ว
มามาซ่อม
มันจะฮิวอาการบาดเจ็บไง
นี่ดูจกข้าง
ถอยไปทำอะไรเนี่ย
ไอ้มันไม่ตรงวุฒ
อ๋อ
คนไอ้เหี้ย
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
เอาเอาเอา
เดินหน้าเลี้ยวขวาหน่อย
แล้ว
วุฒลงมากินเบอร์เกอร์ก่อน
วะไหนวะ
น้ำมันน้ำมันเครื่องอยู่ไหน
นี่นี่นี่
ทำไมเครื่องมีข้างนอกวะ
มีเหี้ยอะไรปะเนี่ย <laughs> มีเหี้ยอะไรปะเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องไหนวะ
มีเหี้ยอะไรปะเนี่ย
เราจับทีละอันเหมือน เอฟ วัน ได้เลยนะเนี่ย เปลี่ยนล้อเหมือน เอฟ วัน อ่ะ
เกียร์สองโคตรอืดเลยเหี้ยยางแบนเปล่าไอ้เหี้ยใครเจาะยางเอ้ยเล็ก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 
แล้วทำไมมันล็อก
เล็กอยู่เอาไอ้ที่นั้นหมุด
มัน หน้าหลัง
มีความจำเป็นไหมเนี่ยหมุดอะ
วุฒวุฒระวังตก
แล้วเราควรไปทางไหนอะ
เออมันต้องไปทางไหน
ไปตามป้ายไหม
คงคงงั้น
โอ้ทางซ้ายมันเล็กไปเหี้ย
ไปทางไหนอะพี่
ต้องทางขวาแหละ
โอ้โหทำไมทางมันเป็นอย่างเงี้ยเหี้ยโคตรน่ากลัว
นี่ไง next to ทางออกเนี่ยหกสิบห้ากิโลเมตร ขวา
ทางยาว
ขวาไปซ้ายนี่หักหมด
Seventy-five years later.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้เหี้ยงูฉกงูฉกรถ เอ้ยผมปลดแล้วปลดปลดแล้ว
ไอ้ต้องไปทางนั้นต้องไปทางนั้นเหรอ
อ่ะดึง เออมันได้สองทางได้สองทาง
เฮ้ยไอ้
โอเค
ไปทางไหนต่อเนี่ย
ขับได้แล้ว
ตรงไปเลยอะ
ตรงตรงมาเลยตรงมาเลย
ทางที่มึงเดินเนี่ยนะ
เออ
ใช่เหรอวะ ไอ้ รถตะแคงแล้ว
ถ้าเราไปขวาเราก็ต้องลงไปทางขวาเห็นทางขวาไหมล่ะ
ข้างซ้ายไปดูแคบไปนะใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมึงชัวร์ปะเนี่ย
คืออะไรวะเนี่ย
พลิกนะ พลิก
วุดวุดวุด
พลิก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  อุ้ยอุ้ยนุ่มนวล
ดึงได้ไหม
เอ้ยอุ้ย
เอ้ยเอาเหี้ยได้ดีว่ะ
เฮ้ยปล่อยเอ้ยลงได้ลงได้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยขึ้น
ได้ไหม ตรงมาเลยตรงมาเลย
ไปไปไป
มันต้องขึ้นข้างบนเหรอ
โอเค
ตรงยาวตรงยาว
ไหนวะขึ้นข้างบนหรือว่าไง
ฮะ อันอะไรพี่
ไอ้ไอ้
ผมผมผมนอนเล่นงูไม่ใช่พี่ไม่ต้องห่วง
ร่วมเป็นสักขีพยานหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้วุฒ
พี่ชุบผมข้างหน้าก็ได้พี่
ไอ้ร่วมเป็นสักขีพยานหน่อย
ผมเบียร์ให้กินเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย
ได้อยู่
ไอ้เหี้ยได้ปะน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
กูทำได้
มันก็ไปได้นะ
ไหม
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ติดไม้มึงอ่ะ
อ้า
ได้ไหมได้ไหมไปไป
เฮ้ย
เออเอาไม้ออกแล้วกูไม้ออกแล้ว
หนีพี่หนี
เจอได้แล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเอ้าตีเฉยเลยวะ
โอเคเราสลับกันตายอ่ะ
เอาเหี้ยรอด ถ้าเกิดมันไม่ใช่ทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมน่าจะชุบได้อยู่
เฮ้ยกดอุ้มไหมกดอุ้มไหมกดอุ้มได้ปะไม่ต้องกดอุ้มแทนไหม
กดอุ้มกดอุ้มใช่ไหม
ไม่ที่มาข้ามไปไม่ได้มันเป็น เลยต้องลงมาข้างล่างมาข้ามยากอ่ะ
มันข้ามไปไม่ได้ได้ไงมันเป็นเนินลงมาไม่ใช่หรอ
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นสะพานนี้ไง
เนี่ยทางขวาเนี่ย
ก็เราต้องเอาไม้ไปเรียงอ่ะ
ใช่หรอ
เอ้ยจบเกม
เนี่ยนะ ข้างหลังเนี่ยนะ
ใช่
มันก็มาได้
ไม่มันมันก่อนนู่นอ่ะ จานผมก็ลงไปด้วยจาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเสียงในนี้โคตรเหมาะเลย
ใครขี่ใครขี่รั้วแม่งซิ่งจัด
เฮ้ยเลยเข้ามาในนี้ดิ
อ๋อ
เข้ามาในฟังในนี้ดิ
ฮัลโหล
เฮียเสียงแม่งโคตรเอ็กโคอะ
ฮัลโหล
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เชี่ย
เฮ้ยเหี้ยเกมดีว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจบเกมแล้วเว้ย
เฮีย
โคตรดี
ใช่เหรอ
เฮ้ยแสงสว่าง จริงไหมเนี่ย
โอ้
จบยังเนี่ยจบยังเนี่ย
มีจุดสิ้นสุดว่ะ
ไอ้
โอ้ย
ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน
ไอ้พี่ไอ้ช่วยด้วย
ไอ้อยู่ไหน ไอ้เหี้ยโดนผีหลอก
พี่ไอ้
อุ้ยคนขับรถหายเงียบไปเลยเว้ย
<laughs> เหี้ย
ใจเย็นนะ
เฮ้ยเราต้องดับไฟก่อนเว้ย
โอ้เชี่ยตก
เออเราอะไรดับ
ไอ้เหี้ยนี่กูเพิ่งมาเจอพวกอันดับไงอ่ะ
ข้างหน้าน่าจะมีเฮ้ยข้างล่างข้างล่างเศษเหล็กเต็ม
เอ้ยเอ้ย
นี่ไง
เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะไอ้
โอ้ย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 วุดวุดคุณคุณวุดคุณคุณ
เฮ้ยเป็นก้อนเงี้ย <laughs> เอ๊ะ
ก็ไปไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยต้องห่อวะอู้ไอ้ต้องมาเร็ว
โหแล้วมันเป็นป้ายอย่างเงี้ย
ลองตกล่อง เอ๊ะไม่
มันนั้นเอาไม้มามาพาดก่อนปะ
ไม้ไหนวะ ไอ้โฟมนี้มันทำได้ไหมเนี่ย
เนี่ยตรงนี้มันขาดอยู่เนี่ย
มาได้ไงอ่ะ ไม่ใจมาเฮ้ยมันมันไม่
กูไม่ตกด้วยกูไม่ตกด้วยไอ้เหี้ยดูดิ
โอเค
ไอ้เพื่อน เบรกแป๊บนึงได้ไหมกูลืมค้อนไว้ตรงสะพานว่ะเพื่อน เอาไอ้เหี้ยค้อนอยู่ในรถไอ้เนี่ยเด้งเด้งอยู่เด้งอยู่เด้งอยู่ไอ้ไอ้ค้อน
มันหยุดไม่ได้แล้ววุฒ
ขอหยิบค้อนก่อนเอ้ยได้ละ เหี้ย อ่า
วุฒมันไปทางไหนแต่ว่าวุฒ
เราดูลงมาดูกันเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันเนี่ย
ขวาซ้ายแล้วก็ยาวเลยนะ
ใช่ใช่เออ เอาไปทางนู้นอ่ะจุ๊บตรงไปนู่นอ่ะ
โอเค
ขอย่างก่อนได้ไหมขอย่างก่อนได้ไหม
ไม่น่ามีป้ายหกจุดห้าเว้ยเหลือหกไม้เว้ย
มาเลยทำเลยทำเลย เราไปข้างหน้าก่อน
เหลือ
เอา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 กูจะได้กินแฮมไหมเนี่ยเอา
หกไม้หกไม้นี่มันหกไม้นี่มันกี่กิโลวะพี่
เอากูขอย่างแฮมก่อนเนี่ย เย
ลงแล้วล้งแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงขยับกูย่างเนื้ออยู่ป่ะมั้ง
เฮ้ยแล้วกูกู
ไอ้ เนื้อกูยังไม่สุกเอ้ยสุกแล้ว
มา เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
มันไม่ตายดิวุฒ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ถ้ามันไม่ตายเหรอพี่
ตายใช่ไหมพี่เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่ใช่กูดิเฮียไม่ใช่กูดิ ไม่ใช่กูดิ ไอ้กูไม่ได้อยากตาย
เอาตัวเขาก็ได้ โอเค
พอแล้วพอแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไอ้ ไอ้เหี้ย คุย สวัสดีน้อง
เฮ้ยซ้ายซ้ายหน่อยพี่ซ้ายพี่หน่อย นิดนึง เออตรงมาตรงมาโอเค
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมันอะ
อุ้ยข้างหน้าท้าทายว่ะ
มันไปได้พี่มันไอ้นี่เลย
ถ้าเอาเอาสลิงไปเกี่ยวไว้มันจะดีกว่าไหม
มันมาเลยก็ได้เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยวุฒวุฒมันไม่ตรงนะ วุฒวุฒเอาสลิงดีกว่าเพื่อความชัวร์
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ไม่ตรงไม่ตรง
เอาสลิงไปเกี่ยวไว้ข้างหน้าไปเฮียแม่งร่วง
ถอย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 ยาวเลย โอเคโอ้ยสลิงสลิงเกี่ยวกับสะพานได้สลิงเกี่ยวกับสะพานได้
เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับไม้แน่
เอ้ย เอ้ยเกือบแล้ว
นะเฮ้ยกูขับเก่งมากกูขับเก่งมาล่ะ
ถ้าไม่ชัวร์ดึงได้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดึงอยู่ดึงอยู่
โอ๊ย
เอ้าไม่ตายด้วยกู
โอ๊ย โอ๊ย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 แปลกๆรถรถรถแปลกๆรถแปลกๆ
ดึงอยู่ อ่ะ
เอาไปเอาไป